เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
8:15 น.เกินหมื่นอีกไทยป่วยโควิด -19 รายใหม่ 10,414 รายสะสม 1,591,829 รายเสียชีวิตอีก 122 รายรักษาหาย 11,580 รายเหลือยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล 115,423 ราย 8:29 น.นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ดูน้ำท่วมชัยภูมิวันนี้สั่งปรับแผนจัดการน้ำให้เหมาะสมกับสถานการณ์ขณะสทนช.ยืนยันสถานการณ์น้ำต่างจากปี 2554 8:40 น.ดอนเข้าขอบคุณสว.แทมมี่ที่ช่วยผลักดันให้สหรัฐบริจาควัคซีนช่วยไทยด้านเลขาธิการ UN ยกย่องไทยเป็นเมืองหลวง UN แห่งเอเชีย ล่าสุด 8:52 น.อุทัยธานีเตือนประชาชนเฝ้าระวังมวลน้ำเจ้าพระยาพร้อมตรวจเช็คอุปกรณ์เรือรับมือขณะเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup